สวัสดีครับผมเป็นครูเกมเมอร์นะคะวันนี้เราจะมาชี้แจงว่า ผมหายไปไหนนะฮะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมา อาทิตย์หนึ่ง จะมาพูดว่าติดสอบนะฮะติดสอบ เสร็จก็คอมเนี่ย มีปัญหาครับ ไวรัสเข้าเครื่องนะฮะแล้วคุณผู้ชมครับลองจินตนาการภาพดูนะฮะว่าคอมจะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าใช่ไหมครับรูปคอมนะฮะถ้าไม่รู้ก็ตกคณิตนะฮะ เสร็จไอ้ตรงขอบๆเนี่ยจะมีเส้นแดงๆอะเว้นระยะห่างมานิดนึง เส้นแดงผ่าขึ้นมานะฮะ เสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะคอมก็ มุ่งเท่งเลยนะฮะตอนนี้กำลังติดต่อเรื่องคอมอยู่นะฮะ กำลังเช็คราคาอยู่ แต่ CPU ก็ตัวเดิมนะฮะแค่เปลี่ยนหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วก็เปลี่ยนที่รองเมาส์นะฮะ ก็ จะไป cast เกมในคอมนะฮะว่าจะ cast WarZ กับ Far Cry 3อยู่ แต่คอมดำละพังซะก่อนนะฮะที่บอกว่าเดือนหน้าก็เดือนหน้าเลยฮะ แต่ไม่ใช่ต้นเดือนอะ ประมาณวันที่ 13 ถึง 20 เนี่ย ได้ดูแน่นะฮะ ขอโทษนะฮะ ที่ไม่ลงคลิปนาน บาย